ต้องขอบคุณเฮียหน่อยนะครับ ที่พาลูกๆมา
มาเยี่ยมเยียนพ่อ
เยี่ยมประถมบันเทิงศิลป์
ครับ
มีแต่คนหล่อๆมาเลยวันนี้โอ้โหพ่อประทับใจมาก
เอามาให้พ่อช็อป พ่อขาดพระเอก <laughs> พ่อเอามาให้พ่อเลือกครับ
โอ้ขาดอยู่แล้วขาดอยู่แล้ว ไม่รู้จะเลือกใครเพราะว่ามันมีแต่คนหล่อๆมีแต่คนหล่อๆนะ
แต่ใดๆพ่อ วันนี้ปังมากได้ข่าวว่า10,000 ใบนี่หมดภายใน3 ทุ่ม
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งคือ10,000 ใบหมดเลย
3 ทุ่มครึ่งหมื่นใบหมดเลย
โหเมื่อกี้ผมมาพ่อ
ครับ
จอดรถตั้งแต่ริมถนนวิภาวดีตรงนู้นเลยอ่ะแล้วก็เดินกันเอาอ่ะโอ้โหคนเยอะมาก
คนเยอะ
และที่สำคัญมีแต่วัยรุ่น
อ้าว5 โมงนี่เขา
เออ
นักศึกษามาเลยนะ
ครับ มาเลยใช่ไหมฮะ
อ้าวโอ้เป็นปรากฏการณ์เนี่ยเอาทำไมมาตั้งแต่วันแล้วก็ต่อแถวเลยนะ
ใช่
โอ้โหมีแต่นักศึกษาหนึ่งละมันบัตรถูก
ดี ครับ
บัตรมันถูกนะ
แต่ผมว่าถึงบัตร100คนก็จะเยอะแบบนี้ครับ
ใช่
เพราะว่ามัน
มันอั้นเนาะไม่มีวงตรงนี้มาลงตรงนี้นานแล้วแล้วก็เป็นประถมด้วยใช
ด้วยความที่ แล้วด้วยความเป็นประถมบันเทิงศิลป์คนอยากมาดูโชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
่
ใช่ครับ
อยากช่วยมูลนิธิ
อยากช่วยมูลนิธิด้วยส่วนหนึ่ง
ใช
ได้ยินโทร่มาว่าหนูจะมาหาพ่อแต่ว่าหนูจะซื้อบัตรช่วยมูลนิธิอยู่
อื
เขาว่าอย่างนี้นะ
ม ครับ
ก็แสดงว่าส่วนแบบคิดแบบนี้เยอะ
ก็คืออันนี้เป็นโครงการที่เอาเข้ามูลนิธิโดยตรงใช่ไหมพ่อครับ
ใช่ใช่
ของมิราเคิลใช่ไหมพ่อ
เขาประกาศแล้วนะว่าเอาเข้ามูลนิธิ500,000เขามารับแล้วเงิน
ใช่ โอ้ก็10,000 คนก็ 500,000 50 บาท
อ่า ครับ
เยี่ยมมาก
เข้าไปแล้ว
ที่เหลืออีก 300,000
เลยพ่อ บุญใหญ่ที่เหลือ300,000อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อโดนตรวจ
นะ โอ้ย
หยอกหยอกครับหยอกครับหยอก
ไม่เหลือหยอก นี่อ่ะพ่ออ่ะลูกชายคนนี้ยังไงฮะ
อะไร นี่
ชอบไปแล้วครับอันนี้ชอบไปแล้วครับ
ไปแล้ว
<laughs>
นี่คนหนึ่งก็นี่
อัน นี้พระเอกอันนี้อะไรพ่ออันนี้อะไรตัวตลกได้อยู่
คนหนึ่งก็ ตัวตลกได้อยู่ ตัวหล่อเลยตัวตลกนี่โอเคเลย
คนนี้นะพ่อ
นะโอ้โหไม่อยากพูดเลย
อันนี้คือจริตพ่อเลยใช่ไหมนิ่มๆจบเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะพ่อนะ
เสียดายแต่ว่าเขาเรียนอยู่นี่ จบเมื่อไรนี่อย่าสะพันไขเด้อจบย่ำเลยว่าอย่าลืมมีพอเด้อ
พ่อมีคนหนึ่งนี่คนนี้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 
ฮะ คนนี้ก็ใช่อีกโอ้โหมีแต่คน
อันนี้ซีซั่น 2
ซีซั่น2ใช่ไหม
<laughs> ออดิชั่นซีซั่น2อยู่
ฝาก
ฝากเนื้อฝากตัวพ่อกดให้ด้วยเด้อเลยวันนี้
โอ้ยหนอ ฝากเลยเด้อฝากอีพ่อฝากลูกอีพ่อเลยเด้ออย่าลืมพากันลืมเด้อ
ฝากอีพอกดเลยนะครับ
กดอยู่แล้วกดอยู่แล้วอีพ่อนั่นกดอยู่แล้ว ไม่มีผ่านไม่มีผ่านเรื่องกด
พ่ อไม่รู้ตัวใช่ไหมพ่อเป็นคนกดยากที่สุดในรายการอะ <laughs> พ่อยังไม่รู้
อ๋อมันไม่ใช่มันกดมัน
ไม่
มันต้องมีกฎของมันเนาะมีเกณฑ์ของมัน
มันต้องมีอะไรที่แบบตำใจ
ใช่อ่ะจะให้
ถ้าเป็นพ่อดาบนี่
อ่า
นะ
แบบความสามารถแบบว่าอาจจะไม่แบบมากที่สุดดีที่สุดแต่ว่ามันมีอะไรทัดใจแกแกจะกดเลย
เออ
บางคนที่แบบดีมากๆ
ถูก
แกก็ไม่กด แต่บางคนแบบร้องไม่ได้ดีเลย
เออ
แต่แกมองเห็นถึง
ถึงศักยภาพ
ข้างในลึกๆใช่ครับ
เออ
มีแบบ
เสน่ห์ใช่ป่ะ
มีเสน่ห์ข้างในอย่างเงี้ยพ่อแกกดครับ
มันบ่แม่นมันแม่นบ่ล่ะ
เนี่ยครับ
ที่ จักแล้วบัดว่าโอ้ย
อ้าว อย่างเช่นพี่แทนธีรวัตร
มัน เออ
พี่ชายผมเสียงไม่ดีเลย
นี่เลยเออ
เฮ้ย ทำไมเราขายเพื่อนอย่างนั้นล่ะลูก
ผมพูดกับพี่แทนอยู่พ่อเขาอาจจะมองเห็นแบบ
เออ
สิ่งที่พี่แทนมีอยู่หลายอย่างไม่ว่า
เออ
อ๋อ
กับอัน entertain
ใช
หน้าตานะครับผมความสามารถ
่ ใช่
แต่พี่แทนทำโชว์นั้นดีที่สุดที่พ่อทำให้
เออ
โชว์วัฒนธรรม
โชว์นาง อ่า
ขี่ม้าร้องเสียงดีมากใช่ครับผมคิดว่าพี่แทนจะตกไปรอบนั้นแต่ว่าพี่แทนไม่ตกเพราะพี่แทนร้อง
อืม เออ
ใช่
ดี
ใช่ perform ดี
ใช่ครับผม
อืม
ถือว่าพ่อมองแบบคนแบบ
มองขาด
เฉียบขาดสายตาแหลมคม
บ่แม่นบ่แม่นมือว่าสิเอาลงมือว่าสิเอามือว่าสิตกรอบบัดร้องดีอีหยังมือเออ
แม่นครับ ผมถึงว่าน่ะร้องดี
<laughs> พ่อกะจะเอาออกแล้วใช่ไหม
เออ ไม่บานนี้หมอนี่สิรอดบ่เนาะ
ร้องดี
อ๋อ
บ้านนั้นเสือกร้องดีกะ
อ๋
แวว
เออ
อ
ดังเสียงของคนซื่นโฮแซวนะร้องดีเลยครับ
เออ
เออ
ใน YouTube ไปเปิดฟังได้เลยครับ
อืม
ทีมประถมบันเทิงศิลป์ไปเปิดฟังเลยครับ
เออ
เออไปเปิดฟังเนาะมันโชว์นางไอ่เนาะใช่ไหมผาแดงนางไอ่ครับขี่ม้าด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ขี่ม้าออกมาโอ้
บ่เรานี่เราดวงดี
เราดวงดี
เราดวงดี เราดวงดี
<laughs> เราดวงดีคัก
เออเราบ่ได้เสียงดีแต่ว่าเราดวงดี
<laughs> เอ
เออ
อแต่จริงๆแทนเป็นเด็กน่ารักครับพ่อ
เออ
ดูแลพี่ดูแลน้องๆทุกคนเลยดีมาก
ใช่ครับ
อืม
นี่
โอเคอยู่โอเคอยู่แค่นี้เอ้า
ครับ
วันนี้ทำไมได้พาลูกพาเต้ามาบัดนี้
ก็โหไม่เจอพ่อนานแล้วนะตั้งแต่ก่อนปีใหม่อะเนาะตั้งแต่จบรายการไปสักพักนึงเรายังไม่ได้เจอเลยอะคิดถึงสิครับก็ต้องแวะมาหาใช่
นะ อืม อืมโอ้คิดถึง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 
พี่หน่อยอาจจะได้สวัสดีปี
มา
เออ
ใหม่พ่อแล้วแต่ว่าพวกเรายังไม่มีโอกาสได้มาสวัสดีก็เลยต้องมาวันนี้
ใช่ ใช่ ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยที่
มาสวัสดีปีใหม่พ่อด้วย <laughs>
บ่ลืมประถมบันเทิงศิลป์
โอ้ย
แล้วซีซั่นหน้านี่มันจะมีอีกประถมเนาะมีบ่ดาบสอกดาบซอบ่เนาะ
มันต้องมีสิครับดาบสอต้องอยู่ฮะประถมต้องมีแน่นอน100%
เหรอ อา โอ้โฮ
วลีเด็ดเกิดขึ้นได้ในรายการเพราะพ่อดาบนะครับผม
ใช
ไม่หยังไม่หยังไม่หยั่ง
ส้มตำรสนัวรสนั่นรสนี่
ส้มตำ เออรส
สุดยอด
โอ
คักนะ
้
เป็นภาพจำในรายการเสียง
ใช่ไหมฮะ
เออ
เป็นสิว
เออ
เสียงแบบมีใสเสียงมีสิวบอเสียงมี
เออ เสียงมีสิวเป็นไงพ่อ
เออ ฮะ
เสียงมีสิวมันคือเป็นไง
อ้าวมันก็มีที่ตำหนิดิ
อ
ที่ตำหนิ
นะ
๋อคือมันไม่เรียบมัน
มันไม่เรียบมัน
ไม่เรียบไม่เนียน
มันบ่เนียนเนี่ยมันก็มีตำหนิ
เสียงเป็นสิว
อา
เสียงเป็นสิว
อ๋ออันนี้
ครับ
บ่ได้ตั้งใจเด้มันก็เว้าไปตามซื่อๆเด้แต่ว่าคนฟังอาจจะเออมัน
ครับ
โฟกั
ชอบ
อ๋
พ่อ
สชอบ
อ
คนฟังชอบมันธรรมชาติสนุกดีครับ
อืม แล้วซีซั่น2นี่จะเริ่มเมื่อไหร่วันไหน
ซีซั่น2เนี่ยครับเมษาก็ออดิชั่นครับพ่อแล้วก็
เออ อ๋อ
อัดตอนพ่อไม่ออกวงดีกว่าจะได้ไม่เหนื่อย
ตอนไหน ตอนไหนล่ะ
ตอนที่เราซ้อมกันนะฮะ จะได้บินมาอัดได้
อ๋อตอน ช่วง มิถุนากรกฎาสิงหา
ใช่ครับใช่ครับ
สิงหากันยากรกฎาประมาณนี้
ใช่ครับ
เออโอ้
พ่อจะได้ไม่เหนื่อยเห็นพ่อวิ่งกันแล้วเหนื่อยอ่ะไม่ไหวอ่ะเป็นห่วง
ไม่เหนื่อยถ้าเฮียพูดเรียกมาไม่เหนื่อยเลย
กิน <laughs>
ไม่มี
เมตตาลูกตลอดแต่เหนื่อยพ่อเหนื่อยผมรู้ต้องมานอนที่หน้าสตูไม่เอา
เออ จริงๆจริงๆไม่ได้พูดต่อหน้านะ
<laughs> ครับ ครับ
เบิร์กพอยต์เรียกมาหรือเฮียไม่เรียกมาไม่มีเหนื่อย เต็มใจซะด้วยเลย
<laughs>
ตอนแรกเฮียไปหา3 ครั้ง
รู้ใช่ไหมฮะว่า <laughs>
3 ครั้งว่า เอ้ยพ่อก็ไม่ตอบรับเพราะว่า
อ่า
เฮ้ยมันว่ามันทางเจ้าของนะเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยมันสิแม่นบ่ คนคือบอกว่าเป็นนี่นะว่าล่ะ
ใช่พ่อกลัว
ว่าพอดีรอบแรกรอบสองมารอบสามนี่พ่อมาคิดว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเขามาแบบเขาตั้งใจมาหาเรา
ใช่
เออ
พ่อเป็น
ไม่ไปไม่ได้
ใช่
ก็เลยมีคำหนึ่งเขาคิดขึ้นมาว่า ไปดีกว่าไม่ไป
ถูกต้องครับพ่อเห็นไหม
เออ
คือพ่อดาบเป็นคนเดียวที่ พ่อต้องมาถึง3 รอบอะ
สามรอบ
มาอธิบายมาพูดเพราะแกไม่อยากไป
ไม่อยากไป
แกกลัวไปทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันแม่นธรรมดาเด้เนาะง่ายรายการเพิ่นเนาะ
เพราะว่าแต่ไม่มีประถมไม่ได้ถูกไหมลูก เออ
เฮาเป็นคนบ่ละเอียดละออบ่คน
ใช่ไหม อืม
บ่เก่งปานใดซี้นะ
ใช่
คือยังหมอเพิ่นมีแต่เบิ่งแล้วเพิ่นมีแต่อธิบายเด้แต่พ่อบ่มีอธิบายเด้มีแต่
แต่คนจำ
แต่สุดท้ายแล้วคนจำคำพูดของพ่อมากที่สุดในรายการ
ใช่ ใช่
สมมุติว่า
เป็นมี
น้องบูม
อ่ะ
แบบเป็นเสียงยังไงเป็นเสียงที่แบบไม่มีสิวเลยอย่างสิ
อ่า
เพลงนี้คันเปรียบใส่รสชาติส้มตำเป็นจังได
มี
อ่า
กะสิมีรสนัวเป็นตำทะเลแน่ตำปูปลาร้าแน่
อ่า
เออ
อาจสิขาดหาลางคนก็สิเสียงขาดปลาแดกจักหน้อยอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นการเปรียบเทียบได้เห็นมองเห็น
เออ
เห็น
ภาพ
อ๋อเออ
ภาพ
ใช่ครับ
โอ้
เดี๋ยวต้องรอดูซีซั่นหน้าว่าแกเปรียบเทียบกับอะไร
เออ
ใช่
เอา
เป็นโจทย์ยากของพ่อแล้วผมว่า
ใช่
ถ้าเป็นส้มตำแนวเดิมนี่แบบไม่ได้แล้วผมว่า
เออไม่ได้เลย
ต้องเป็นอะไร
มันจืดแล้วมันจืดแล้ว
ถ้าเป็นสุราก็
เออ
เออ
เออมันกลมกล่อมหน่อย
ใช่ครับ
<laughs> เอาขอบคุณพี่เฮียหน่อยครับที่มาเยี่ยมมายามเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณพ่อเหมือนกันครับขอบคุณครับ
ทุกคน เอ้าซื้อยังแน่บอกเพื่อนได้เพียงมันจำไม่ได้เลย
อ่า
กัปตันครับ
เออครับตันเด้อครับตันั
คร บนนท์ครับนนท์อาชิระครับ
น นนนนระเบียบตัวนี้
อ่า ครับ
น้องบูมมาท่านยูครับ
น้องยังก่อนน้องยังก่อน
น้องบูมมาท่านยูครับ
วงมาทันอยู่
ครับ
ของนั้นเด้
แล้วอันนี้สาวน้อยพ่อใช่ไหม
น้องอาร์ตเด้อครับผมเด้อ
เออ
อาร์ต
ฝากเนื้อฝากตัวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณลูกๆทุกคันนะขอบคุณลูกๆทุกคนขอบคุณยายหน่อยที่สุดเลย
คร บ
ครับ โอกาสหน้ามาเยี่ยมพ่อใหม่เด้อ
มาแน่นอนครับพ่อมาใกล้ผมมาหาตลอด
ต้องบอกก่อนว่าจะมาเมื่อไหร่ว่าล่ะ มันจะได้
มัน
เสื้อไผ่เหรอเนาะ
มีนั่นมีนี่ให้น้ำแน่เลย
ไม
พอแล้วเสื้อไผ่
่ได้อยากได้มาเจอพ่อก็มีความสุขแล้วอยากมาเซอร์ไพรส์ <laughs> แต่ พ่อมาใกล้ๆอย่างนี้ผมไม่เคยพลาดมาตลอด
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
<laughs> ครับพ่อ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับเฮีย
ได้ครับพ่อครับโอกาสหน้าต้องได้ขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขึ้นต้องแจ้งมาแต่วันตอนนี้ก่อน